เกี่ยวข้าวงาม <laughs> มีแต่หญ้า
เกี่ยวหญ้า
น้ำก็มีอีกต่างหาก เขา
จ้า
เกี่ยวข้าวหรือเกี่ยวหญ้าให้ควาย
เกี่ยวหญ้าให้งัวจ้า เกี่ยวเอาเฟืองให้งัว
แห่งอึดเฟือง
งัวบ่มีแนวกิน
ควายงัวสบาย มีแต่คนละถูก คนเลย เกี่ยว
เฮ็ดหยัง ยืนช่วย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  หมดแล้วเอามา
โอ้โห กองนี้
เกี่ยววันแรก เกี่ยวข้าวมื้อแรก
ตั๊กแตน แมงมันมากิน ก็คือสิบ่เห็น ไกลไป
แต่ละปีแมงมันคือหลาย
ปีนี้บ่มี ของแต่ละปีเฮาเกี่ยวนำหลังหมู่
ปีนี้เฮาบ่ได้เกี่ยวก่อนหมู่
จนเฮาหว่านก่อนเขาเจ้าบ่
ว่าสิหิ้วไปว่างนะ หามึงสิกินอยู่บ่
ไปโลด
โอ้ย ปีนี้มีเฮาเด้จังไว
กับแอปก็เราให้อัปโหลดใหม่เรื่อยๆ มันก็สิเป็นเวอร์ชันใหม่
เฮาบ่ได้อันนั้น
มันก็เลย มันเปลี่ยนใหม่เด้ คันเฮาโหลดใหม่
จักโมงเลยนี่ครับ
หักคืองาม แต่มันสบายตาดี
บ่
เออ
ลองอัปเดตเบิ่ง
11 โมงจักนาที เกือบแล้ว
แต่มันก็ต่างกันบ่
เออ
อัปเดตใหม่ดู
ลองอัปเดตดู เจ้า เจ้า มองดีและยากนะ มองนั่นก็บ่มีปานใด เกี่ยวสบายดี
ทางพู้นงามเนาะ มองนางาม
ไฮ่เทิงน่ะงามอีหลีเด้ บ่มีหญ้า
มาทางไฮ่ที่สอง
เขางามเลยอยู่ทางพุ้น
ถ่ายให้มันพอไปเลย
ป๊าด แมงหยังก่อนนี่นะ แมงหมี่ บ่แม่น แมงหยัง แมงป่อ
หน้าทงนั่นเด้อสะที่ถ้าเขาที่เบ็ดเบิดบ่ ยังบ่สุกบ่
จักเด้ ยังหัก สิสุกแล้วแหละทั้งเทิงนะแถวเทิงนะ ซองหายนี่นะ
ดูสิดูสิ
<laughs> เกี่ยวข้าวหรือเกี่ยวหญ้า
ใส่อยู่ใส่เขาอยู่ใส่ อยู่ใส่เขาอยู่ใส่
ข้าวหญ้าโยกก็พอเกี่ยวแล้วเนาะ
เขาเราเลย สะออนเขาเรามีแต่หมา
เนาะงามๆ ข้าวไผจะสุกเต็มถุงอยู่
เพิ่งใส่
เด้เทิงพุ่นน่ะ
งามตายมีแต่หญ้า
ตัวนั้นนะ
เออ
เขาเลยนะ
งาม
เขาลูกเล่ามาเลย
ข้าวไผเกาะ
เออนะ
หน้าใส่
นะเอาใส่
เออ สุกเบิดเลย
เขาบ่ยังงามพี่น้องเอ้ยบ่ ส่งนี่
ปีนี้มันไว้น้ำหญ้าบ่หลาย
อืม ปีกายนี่ให้เทิงนะจน11 โมงจึงได้ขึ้น แม่ข้าว ให้นี่บ่อยากงาม
เป็นตะม่วนแท้อันนี้ มัน น้องฟ้าแม่นบ่นี่
สวัสดีจ้า
<laughs> เป็นยังไงอาการ เกี่ยวข่าววันแรก
ดีแต่มันลม โอเคอยู่
โอเคอยู่มันลม
แล้วก็หญ้าบ่หลายเท่าปีกายนี่
ยามบลายดอกปีกาย
แต่มีน้ำให้อยู่นะ
ให้นี่มีน้ำ
หญ้าก็หลาย
กะลายกูให้เทิงบ่
อืม เขาก็งามกว่าให้เทิงน่ะงาม
เฮามาน้ำล้างหมูพี่น้องเอ้ย ปุ๊ ทางนั้นคือหลายแท้ น้ำ ถ่ายให้แม่เจ้าแน่ ให้ที่สองจ้า
บ่หายจักหอดใส่
ไพ่เป็นไพ่นี่เนาะ
เป็นไผเป็นไผพี่น้อง
ไพ่เป็นไพ่เนาะ
มีแต่หน้ากากทั้งนั้นไปเป็นไผกับเบิ่งเอา
ฟังเสียงเอาบ่ จักคน ทั้งเบิด
จักนับเบิ่ง
นับ12แม่ใหญ่ก็มา น้องไผ่คนสวย โอ้แต่ <laughs> เขียว แม่น้องลุงบ่นี่ คุณทำอะไร
อ้าวฮักกันมาสบายดี
คนสวยเลยเนาะ
คนสวยก็มาสวย
<laughs>
สบายดีไหมพี่น้องฮักกะเกี่ยวเขานี่ครบรอบ7 ปี
ทั้งสองทั้งช่วยทั้งบ่ช่วย
ทั้งสวยทั้งเพศเลย
ช่วงไว้ก่อนยังมันถึงแดด
เสียดายนาเขาเด้
เบิ่งเอาปีหน้าแล้วมาเฮ็ดเด้อ
เป็นนาเหือเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้จะเป็นนากกนาข้าวมูลมังคุณพ่อ บ่มีคนเห็ด แต่เก่าแม่นไอ้ขาวเห็ด ปีนี้เพิ่นป่า โอ้ยอันนั้นจะเป็นธงนาของอาว ห้องทรายของคุณพ่อ นาเรา อู้เราดูดขึ้นไปหอดเทิงบุพี่น้องปุ๊เลี้ยวไปจะเห็นขาวเหลืองเต็มอยู่ ตะสะออนหน้าเรา ให้หน้ามีแต่ไห่ใหญ่ๆ ผู้ทางเทิงผู้ของเราก็ สุกเลยนาคนอาว มื้อนี้เฮาก็สิพากันพักเช้าอยู่เทียงอาวนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเทียงเฮามันห่างเลยพูน เทียงนาเฮาแม่นอยู่พุแต่มันห่างเลย มันบ่มีแป้นปู <laughs> เลยอยู่เทียงคุณบ่ได้ออกมา อะไรวะ <laughs> อีหยังวะ อีหยังวะ
เดี๋ยวมาแรงก็ท้านี่มาโบกร้องเพลง
โอ้ ผู้บ่าวเพิ่มนี่เนาะ
มามาพี่น้องมาเกี่ยวเขาเนี่ยครบรอบ7
ทางนี้แหง
ปี
บรรยากาศดีแห้งเนาะ
เจ้ามาผัดคือ
ลม เฮามาผัดคืมแสดงว่า เมฆมันมานำเฮา เนี่ยไอ้ปะ
ลืมเอาอัน เอาตู้มานำเนาะ ลืมเอาตู้มานำ
ลืมเอาตู้มานำว่าซั่น
สบายดีส่ง น้องฟ้า
ส่งคุณแม่ค่ะ
สองคุณแม่โอ้สวัสดีส่งคุณแม่ปานี อันนี้รู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาเกี่ยวข้าว
หอม7 ปี มาขาวขาวนี่เป็นขาวนาหวานเด้อจ้า ไม่ยังอันนี้ห้างยง หน้าหวาน
ไปลกก้าไม่ใหญ่สวยก้าไปลกง่ายแห้งหดบดบัดนี้
อากาศก็เป็นใจลมพัดเย็นไว้ๆ แล้วเลยให้หนึ่ง เก่งอะไรผู้ให้นากะ เปิ้นเนี่ยเติมพลัง น้ำ กินน้ำก่อนจ้า